กราบเรียนประธาน วุฒิสภาครับผมนายวิทยา พันธุ์มงคลรองผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยครับ ครับ ขออนุญาตชี้แจงตามประเด็นที่ท่านสมาชิกได้กล่าวถึงครับ ครับในการปรับปรุงพรบรฟม.ในมาตรานี้นะครับ คือเป็นจากเดิมเนี่ยที่มีการกำหนดใน ตัวพรบก็คือมีการพูดถึงว่า ธุรกิจที่ดำเนินการเนี่ยจะต้องเป็นประโยชน์ต่อรฟม.และประชาชนในประชาชนที่ใช้บริการ รถไฟฟ้านะครับซึ่งตรงนี้ ก็เป็นเรื่องของ สิ่งที่จะต้องดำเนินการเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อรฟม.และ ประชาชนอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าในสิ่งที่เราดำเนินการมาเนี่ยเราพบข้อจำกัดของการดำเนินการที่ จะไม่สามารถที่จะดำเนินการได้เต็มที่ ในสิ่งที่ควรจะทำได้นะครับจึงมีการปรับปรุงข้อความตามที่ได้เสนอขึ้นมานะครับก็คือ ตาม ตัดคำว่ากิจในประชาชนที่ใช้บริการรถไฟฟ้าออกไปนะครับแต่ว่าก็สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยในการดำเนินการต่างๆเนี่ยก็ยังเป็นไปตามกรอบเป็นไปตามระเบียบกฎระเบียบข้อบังคับอยู่นะครับซึ่งถ้าตามที่ทุกท่านทราบอยู่แล้วนะครับว่าโครงการรถไฟฟ้าเนี่ยครับ เป็นการลงทุนขนาดใหญ่นะครับซึ่งรองรับการเดินทางของประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งสามารถ ทดแทนการเดินทางเป็นส่วนใหญ่ในเมืองได้เลยนะครับแต่ว่า ในปัจจุบันนี้ครับ การใช้บริการของโครงการเนี่ยก็ยังไม่เต็มศักยภาพนะครับซึ่งของรฟม.เนี่ยเรามีการให้บริการในปัจจุบันอยู่ 4 เส้นทางนะครับ สายสีน้ำเงินสายสีม่วงสายสีชมพูสายสีเหลืองนะครับซึ่งทั้ง4เส้นทางรวมกันต่อวันเนี่ยมากที่สุดที่เรา ได้ให้บริการอยู่ที่ประมาณ 7-8 แสนเที่ยวคนต่อวันนะครับซึ่งก็ศักยภาพจริงๆเนี่ยทำได้มากกว่านั้นเยอะนะครับ ก็จะ ทำให้เห็นว่าทำให้รายได้ที่ได้รับมาเนี่ยครับยังไม่ถึงจุดที่มีความคุ้มค่าในการลงทุนนะครับ ครับจึงจำเป็นต้องมีการส่งเสริมหรือกระตุ้นให้เกิดการใช้บริการให้มากขึ้นนะครับโดยที่ จะต้องมีการ กลับมาเป็นการสร้างรายได้เพื่อให้ไป ให้มีความคุ้มค่าในการลงทุนนะครับโดยที่การสร้างรายได้เนี่ยก็ไม่ใช่จำกัดว่าเฉพาะเป็นรายได้จากการ ขึ้นรถไฟฟ้านะครับยังมีธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยที่สามารถจะ สร้างรายได้ขึ้นมาได้ครับอย่างกว้างขวางนะครับแล้ว ก็ทำให้ ไม่มีข้อจำกัดเฉพาะที่ว่าผู้ใช้บริการรถไฟฟ้านะครับ ครับอย่างเช่นนะครับการจัดทำ feeder หรือเป็นระบบขนส่งมวลชนรองที่จะส่งผู้โดยสารเข้ามาที่ระบบ ขนส่งมวลชนหลักนะครับ ซึ่งก็จะต้อง มีการที่ ไปดำเนินการให้ระบบขนส่งรองต่างๆพวกนี้สามารถอยู่ได้ด้วยนะครับเพราะงั้นผู้ที่จะมาใช้บริการระบบขนส่งรองที่ว่าเนี่ย นอกจากจะมีผู้ใช้บริการรถไฟฟ้าแล้วก็อาจจะมี ผู้ที่อยู่ในเส้นทางได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้ด้วยแล้วก็ประโยชน์ตรงนี้มันก็จะกลับมาเป็นรายได้ที่กลับมาสนับสนุนการลงทุนของรถไฟฟ้าต่อไปด้วยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการกระตุ้นให้มีกิจกรรมตามแนวสายทางรถไฟฟ้าหรือกระตุ้นการพัฒนาพื้นที่การกระตุ้นเรื่องเชิงพาณิชย์ต่างๆตามแนวเส้นทางรถไฟฟ้านะครับเพื่อให้เกิด กิจกรรมในแนวรถไฟฟ้าและมีการความต้องการในการใช้รถไฟฟ้าตามแนวเส้นทางสูงขึ้นนะครับ ครับโดยที่ในการที่เราดำเนินการต่างๆในการ จัดหาหรือจัดซื้อจัดจ้างต่างๆนะครับก็ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมีการดำเนินการซึ่งเป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็อยู่ภายใต้กระบวนการตรวจสอบของภาครัฐอยู่แล้วนะครับ ครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือ ในเรื่องที่มีความกังวลของการใช้พื้นที่ที่ได้จากการเวนคืนนะครับซึ่งจริงๆพื้นที่ที่เราได้รับจากการเวนคืนเนี่ยจะมีเงื่อนไขของการใช้พื้นที่อยู่ซึ่งก็ต้อง เป็นการใช้ประโยชน์ที่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการเวนคืนครับซึ่งทางหน่วยงานก็ได้ปฏิบัติตามข้อกฎหมายตาม ระเบียบตามที่กำหนดอย่างทุกประการนะครับครับขออนุญาตเรียนชี้แจงครับ
เชิญ